สวัสดีจ้า มาเด้อค่ะ กินอัน ย่างปลาดุกกับไอ้แจ่วพริกไอ้ปลาฉลาดนะคะ สาวร้านเนี่ยอยากกินง่ายๆมาเนี่ยค่ะก็ข้าวเหนียวคึดอยากค่ะ มาเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สิง่ายๆบ่ยากค่ะ เมนูง่ายๆ ไม่ยากแต่ก็อร่อยค่ะ ค่ะ มาค่ะมา ตอนสาวๆกับสาวลั่นอืมอืมมาเด้อค่ะผุ่นแดดค่ะมื้อนี้ข้าวเหนียวฮ้อนห่วยๆค่ะจกแล้วปิดไว้ค่ะ เพราะอากาศมันหนาวอยู่นี่มันแข็งไวเนื้อปลาดุกห่วยห่วยเลยค่ะฮ้อนห่วยห่วยเลยพี่น้อง มาเด้อข้าวฮ้อนๆเนาะค่ะเนาะโอ้ยสาวลั่นคือดีใจแท้สาวลั่นอยากกินแต่โดนแล้วเด้ค่ะบ่ฮู้จักวิธีเฮ็ดเอาใส่ตู้อบย่างโอ้ยหอมมาเด้อค่ะทอดข้าวเหนียวค่ะยังบ่ทันได้นั่นอยู่ค่ะเดี๋ยวสาวลั่นเอาให้เบิ่งยังบ่ได้ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ อันนี้คือขนมทอดเมื่อกี้ค่ะ ให้คุณลุงกินกาแฟค่ะบ่ผิดหวังค่ะ ที่แรกสาวลั่นว่าโอ๊ยสิเฮ็ดหยังกินเนาะปลาดุกอืม แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ค่ะ คำใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้ก็มีแฮงแล้วค่ะยามเช้า อีกจักปั้นกันค่ะ แซ่บ เสียดายบ่มีตำสมุกถั่วเนาะค่ะเนาะ ตำสมุกถั่วปี กินกับ เดี๋ยวโอ้ยพี่น้องเอ้ยคุณ กรอบ บ่แพงเด้อค่ะอยู่นี่ ตัวละเจ็ดสิบบาทนึง แซ่บ หนัง แซ่บพี่น้องเอ้ย เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ ยามเช้าเนาะค่ะเนาะ กินอันนี้พี่น้องเบิ่งก่อน อืม เนื้อขาวจูนพูนพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ให้กำลังใจสาวลั่น สาวลั่นบ่มีหยังค่ะ ที่จะตอบแทน ก็แค่จะพัฒนาคลิปเจ้าของ แล้วก็ อืมมีแต่คำว่าขอบคุณค่ะ สาวลั่นขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ